สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่หลังเมงจ่ายนะครับ วันนี้เรามีรีวิวรถของตัวเองนิดนึงนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอะไรปิง
วันนี้เราจะมารีวิวท่อ SC Project นะครับ
วันนี้เราจะมารีวิวท่อ SC Project นะครับ มาดูท่อ SC Project ของเรานะครับ เป็นท่อ SC Project เอ่อ Full System นะครับ Titanium แท้นะครับ ถ้าเบิกศูนย์มือหนึ่งประมาณ สี่หมื่นถึงห้าหมื่นนะครับ แต่ถ้ามือสองเอ่อ rate rate ที่เห็นในตลาดนะก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บวกลบ สองสามพัน นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น SC Project แท้ มันจะมีเลเซอร์เขียนว่า for racing use only นะครับ มันก็เป็นเส้นอย่างนี้ แล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆที่ไม่ได้ขับ Ducati หรือว่า Monster นะฮะ Monster มันเป็นสูบ L นะครับ คอสูบแรกอ่ะ มันจะอยู่ข้างหน้าตรงนี้ แล้วก็อีกคอนึงอ่ะ มันจะอยู่ข้างใน เห็นปะเออ มันจะอยู่ข้างในนี้ ซึ่งหลายๆคนอ่ะไม่เห็น แล้วพอไม่เห็นก็คิดว่ามองจากด้านข้างอ่ะ มันเป็นรถสูบเดียว แล้วคนส่วนมากก็จะงง เอ้ย รถสูบเดียวทำไมแม่งเสียงดังจังวะ บางคนก็อาจจะคิดในใจเดมอนหรือเปล่า ซึ่งซึ่งเอาจริงๆนะมันมันดูมันดูเหมือนเป็นเรื่องตลกอะแต่มันก็จริงนะเออพี่ๆรอพอถามว่าถึงสามร้อยซีซีไหมเนี่ย ถ้าไม่ถึงไปจอดตรงนู้น นั่นไง ด้วยความที่ดีไซน์มันอาจจะคล้ายคลึงอะเนาะ แต่ว่าเราไม่พูดเรื่อง เรื่องเรื่องแบบเรื่องก๊อปเรื่องอะไรนะ โอเค เดี๋ยวนี้เรามาฟังเสียงท่อดีกว่า เคปิ้งเปิดเลย เดี๋ยวฟังเสียงท่อแบบแบบสตาร์ทเฉยๆนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ห่างประมาณหนึ่งเมตรนิดๆดับเครื่องเลยนะ ว้าว โอเคครับเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าถ้าสมมุติว่าอ่าคือผมจะให้น้องชายขับรถผ่านแล้วเรามาดูกันว่าเสียงที่เราได้ยินเนี่ยมันจะเป็นยังไง feeling มันจะเป็นยังไงนะครับ อุ้ยมาดูดิ คัดใส คัดใสสโมก
ดำเลยครับ
<laughs> ไม่ดำอย่างนั้นนะ เออมันมันจริงๆมันมันถึงรอบที่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแหละเออเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็เอาไป service ละแล้วก็เป็น service ใหญ่ด้วย โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวเราให้น้องชายขับผ่านดีกว่ามาดูว่าเออ feeling ที่เราได้ยินเสียงท่อ sc มันเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆเมื่อกี้ขี้หูเต้นเลยอ่ะ โอ้ยโคตรดังอ่ะดังจริงสะใจมากอ่ะ โอเคเดี๋ยวปิงไปเตรียมตัว เพื่อนๆน่าจะได้ยินเสียงนะตอนนี้อยู่ห่างกันประมาณ โอ้ไกลอ่ะ ประมาณสามร้อยเมตรอ่ะยังได้ยินเสียงเบาๆ โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับเพื่อนๆดังเรียกจ่ามากเลย โอเคครับมาแล้วครับเพื่อนๆมาแล้วครับ โอ้ยพี่พี่เขาขับจักรยานเขาจะตกใจหรือเปล่าวะ อ้าวยังไม่มาว่ะ <laughs> ยังไม่มาว่ะ มาแล้ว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  ไกลนึง ซูมหน่อยซูมหน่อย เสียงที่เพื่อนๆได้ยินก็จะประมาณนี้นะไม่ไม่ได้เปิดอะไรมากเพราะว่ามันเป็นที่สาธารณะก็เกรงใจเขานิดนึงถึงแม้ว่าจะมีคนน้อยก็ตามนะ ลั่นสะใจอ่ะ อ้าวไม่ดับอ่ะ โอเคประมาณนี้แหละเนาะ
ครับ
ลั่นยิ้มหาย ตอนขับเราเราไม่กล้าขับเราไม่กล้าขับมากอะนะ
แสบหูเลยครับ ใช่
เพราะมันเป็นที่สาธารณะกลัวเขาเขาว่าเขาด่าด้วยแหละ
แต่ยังดีที่ตรงนี้รถไม่เยอะ
เออ
ครับ
โอเค ไป
บาย
บายทุกคน
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่มกระดิ่งได้เลยครับ